ทำไมคนดีบางคนถึงไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำไมคนที่มีความสามารถจึงไม่เจริญก้าวหน้า ในสังคมทุกยุคทุกสมัย มักมีคำถามที่ฝังอยู่ในใจของผู้คนจำนวนมาก ทำไมคนดีบางคนจึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือทำไมคนที่มีความสามารถ จึงดูเหมือนไม่ได้รับโอกาสจากคนอื่น คำถามเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความรู้สึกของความไม่เป็นธรรมในโลก หากยังชวนให้ผู้คนหันไปมองหาคำตอบจากสิ่งที่อยู่เหนือสายตา นั่นคือกรรมและโชคชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับกฎแห่งกรรม หรือผลของการกระทำ ตามความเชื่อในพระพุทธศาสนา ชีวิตของมนุษย์ในชาตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากแต่เป็นผลสืบเนื่องจากการกระทำ ทั้งดีและชั่วในอดีตชาติ กรรมเก่าที่ได้ทำไว้ในอดีตนั้น เปรียบได้กับเมล็ดพันธุ์ ที่ถูกหว่านลงในแผ่นดินแห่งชีวิต บางเมล็ดเติบโตเร็วจนส่งผลทันที บางเมล็ดฝังลึกและรอเวลาที่จะผลิตดอกออกผลในภายหน้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่บางคนแม้จะเป็นคนดี มีเมตตา เอื้อเฟื้อ หรือขยันขันแข็งเพียงใด แต่กลับพบเจอกับอุปสรรคมากมาย ไม่ได้รับการสนับสนุน หรือไม่ได้รับผลตอบแทนที่สมกับความดีที่ตนได้กระทำไว้ อย่างไรก็ตาม พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราหยุดอยู่ เพียงการยอมรับว่า เพราะกรรมเก่าเท่านั้น ตรงกันข้าม พระองค์ทรงเน้นย้ำว่ากรรมใหม่ หรือการกระทำในปัจจุบันนั้น มีอำนาจยิ่งกว่ากรรมเก่า แม้จะมีเวรกรรม หรือข้อจำกัดจากอดีต แต่หากปัจจุบันเรายังมีสติ มีปัญญา มีความเพียร และรู้จักสร้างเหตุผลแห่งความดี ความสำเร็จในชีวิต ก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่มีใครลิขิตให้ต้องล้มเหลวตลอดไป เว้นแต่ผู้นั้นยอมจำนนต่อเหตุที่ตนเองยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นอกจากกรรมแล้ว ความสำเร็จในชีวิตยังขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ซับซ้อน เช่น ความเข้าใจในตนเอง ความเหมาะสมของเวลาและสถานที่ หรือแม้แต่สิ่งที่พระพุทธศาสนาเรียกว่า บุญสัมพันธ์ คือความเกี่ยวข้องเชิงบุญ กับคนอื่น หรือสถานการณ์บางอย่าง หากบุคคลไม่มีบุญสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เกื้อหนุน ก็อาจทำให้ความสามารถ และความดีที่มีอยู่ไม่สามารถเบ่งบานได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพราะโลกอยุติธรรม แต่เพราะบุญวาสนายังไม่สุกงอมในเวลานั้น บางครั้งความดีเพียงอย่างเดียว ไม่อาจเพียงพอ หากขาดปัญญา และวิริยะที่จะนำพาตนเองไปสู่เป้าหมายที่เหมาะสม คนดีที่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าตัดสินใจ หรือหยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะเกรงว่าจะเสียศีล หรือเสียมารยาท อาจเผชิญกับความชะงัก ในชีวิตโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่มีความดีควบคู่กับความกล้าหาญในการคิดวิเคราะห์ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ย่อมมีโอกาสฝ่าฟันอุปสรรคได้มากกว่า แม้จะต้องใช้เวลาและความอดทนมากก็ตาม ในที่สุด พระพุทธศาสนา ยังเตือนให้เราตระหนัก ถึงธรรมชาติของโลกที่พระองค์เรียกว่าโลกธรรมแปด คือสิ่งคู่ตรงข้ามที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ได้แก่ ลาภและเสื่อมลาภ ยศและเสื่อมยศ สรรเสริญและนินทา สุขและทุกข์ ไม่ว่าผู้ใดก็ต้องพบกับทั้งด้านสว่างและด้านมืดของชีวิต ไม่มีใครที่จะอยู่ในจุดสูงสุดตลอดเวลา และไม่มีใครที่จะตกต่ำอย่างถาวร โลกนี้เป็นเช่นนี้เอง ดังนั้นวันนี้คนดีคนหนึ่งยังไม่ขึ้น ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือยังไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ใช่เพราะความดีไร้พลัง หรือเพราะชะตากรรมโหดร้าย หากแต่เป็นเพราะเหตุปัจจัยที่ยังไม่สมบูรณ์ พร้อมจะผลิตดอกออกผล พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติ และเพียรพยายามสร้างเหตุที่ดีต่อไป โดยไม่ย่อท้อต่อเหตุผลที่ล่าช้า หรือยังไม่เป็นไปตามหวัง เพราะในความเชื่อของพระพุทธศาสนา ไม่มีความดีใดที่สูญเปล่า ทุกสิ่งที่เราทำจะตกผลึกเป็นผลดี ในการใดการหนึ่งอย่างแน่นอน ดังคำที่ท่านพุทธทาสเคยกล่าวไว้ว่า อย่าไปคิดว่าโลกไม่ยุติธรรม ให้กลับมาดูว่าเราสร้างเหตุให้ถึงหรือยัง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เหตุพร้อม ผลก็จะปรากฏขึ้นอย่างงดงาม ด้วยคุณค่าที่สร้างขึ้นจากมือของเราเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เราได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ